พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
กลุ่มคำหรือวลีเกิดจากการนำคำมาเรียงกันตั้งแต่สองคำขึ้นไป และมีความหมายแต่ยังไม่สมบูรณ์ จึงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประโยค ในประโยคหนึ่งหนึ่งกลุ่มคำจะทำหน้าที่เป็นประธาน กริยา กรรม หรือส่วนขยายก็ได้ ตารางแสดงกลุ่มคำหรือวลี ประโยค ดอกไม้ในสวนส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปไกล กลุ่มคำ ดอกไม้ในสวน หอมฟุ้งไปไกล หน้าที่ประโยค ดอกไม้ในสวนเป็นประธาน หอมฟุ้งไปไกลเป็นส่วนขยายกริยา ประโยค คุณแม่ทอดปลาดุกตัวใหญ่จนเหลืองกรอบน่ารับประทาน กลุ่มคำ ปลาดุกตัวใหญ่ จนเหลืองกรอบน่ารับประทาน หน้าที่ ปลาดุกตัวใหญ่เป็นกรรม จนเหลืองกรอบน่ารับประทานเป็นส่วนขยายกริยานะครับ
ประโยคเกิดจากการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป มาเรียงกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์ ประโยคประกอบด้วย ภาคประธานและภาคแสดง ใช้สื่อสารกันได้ทั้งทางภาษาพูดและภาษาเขียน ประโยคจำแนกตามลักษณะโครงสร้างได้สามชนิดดังนี้ หนึ่ง ประโยคสามัญ หรือประโยคที่มีใจความเพียงอย่างเดียว เช่น สุนทรภู่ กวีเอกของโลก แต่งนิทานเรื่องพระอภัยมณี สอง ประโยครวม หรือประโยคสามัญ ตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปมารวมกัน โดยมีคำเชื่อมเชื่อมประโยค เพื่อให้เนื้อหาความเชื่อมโยงเป็นประโยคเดียวกัน เช่น ลูกต้องทำการบ้านให้เสร็จ มิฉะนั้นจะไม่ได้ดูโทรทัศน์ สาม ประโยคซ้อน หรือประโยคความซ้อน คือประโยคที่มีใจความสำคัญเป็นประโยคหลัก และมีประโยคย่อยอีกประโยคซ้อนอยู่ ประโยคย่อยนี้อาจทำหน้าที่ขยายประธานที่เป็นคำนามหรือสรรพนาม สังเกตจากคำเชื่อม ที่ ซึ่ง อัน ผู้ หรือทำหน้าที่ขยายภาคแสดงที่เป็นคำกริยา หรือคำวิเศษ สังเกตจากคำเชื่อม เมื่อ จน เพื่อ ตั้งแต่ เพราะ เช่น เขาสอบได้ระดับผลการเรียนสี่ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพราะเขาทบทวนบทเรียนสม่ำเสมอ ประโยคหลักคือ เขาสอบได้ระดับผลการเรียนสี่ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ประโยคย่อย คือ เขาทบทวนบทเรียนสม่ำเสมอ คำเชื่อม คือ เพราะ ใจความเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ